สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกับซองน้องคีมือเก่าเนาะวันนี้ขีมสิสิไปรอตลาดลักแปพี่น้องเขาไปในเมืองเนาะกับเ้าลาดสองคนสิไปรอซื้อเครื่องเนาะซื้อแนวก,กินพเพนอ่ะสิบเ่เคยเห็นตลาดลักแปงเนาะพี่น้องเพราะว่าขี้ม,มือไปทายบม,ม่เคยไปทายจักเทอ่อสิไปทายครางแรกให้เบิ่งว่ามันตักงยูไซตตอนนี้ก็นั่งสิไปเนาะนิ่มคนขับรถไป ตอนนี้ขี่มหาหอดวงเห็นอาเซียนแล้วพี่น้องอยู่ตัวเมืองนครไกยซ้อน,อนแพงซงซ้อนนเขตอากาศกัด,ด,ด,ดแดดแห้งโคตรแดด ปหมูเนาะไม่เห็นสุไพรเบิงถ้ากันอบคลิปครั้งแรกคลิปทาตลาดล่างแป๊ตนลนาดถองก็ไม่ได้ตลาด ชีนบอกวันนี้มาเอาวนี้เลยคราวนี้ละงานเออเจอะดินหนาบอกก็จะ ยัง,งไปชื่อเลยเหรอโซนกินนะโซนคล้ายเสือผาโคตร้ายเลยมมอ,อึดป้าเสือผาพี่น้องแต่บมเสือดอกไปสือไปสือลูกศีษมาถอดตัดลูกศีนย์ใช่ขี้ไปสถาพิตสถาพ่ตกมันแดดแห้งเนาะเฉยเลยกล่องคือแบบ,กบเกาะโมเดดลูกศีษ ะได้เหลืออะไรฮะแบบเกีียวอันเสียนแดงๆเลยมันออก,อก,กบอล94จ้กเลาะรลาะเลาะเลรอไปก่อน สิบอาจจะได้รนตัวนี้สื้อเถีองครับกระดาษสามสิบอาตัวนี้กระบอกน่งอากองหนึ่งเงินบาทเท่าไหร่เงินบาทเท่าไหร่ไม่กี่ม่มีบ่มีเยอะเ้าบาทไรเท่าไหร เจ้บาทซ่าบาทไปซาบาทไรเธอได้ที่สิบาทสี่สิบาทนได้เงินดอคนหนึ่งเจ้าของันี้คมุชีสีไม่รู้สีอัน้าเตะตัวอัตนมัเสร็จ รอาตัวนี้กรไดบเบอมีเกี่ยวอยู่บ้านเ่วันเนี่ยหอเียมซีเีเกียยมี่เกีียอวอยู่บ่เกยวแมนยูมี่หันได้มีอันอน,อน,อน,นี้กันไปเอาบอลไหมกระดบเราต้องหันมอีกอัน มาเล่จะเอาก็ได้ทำจิ N ้มเลยทีมอาทะเลนะ i <laughs> ซื้อเอซื้อพักน้าเทียบอันนี้มาเท่าไหร่นี่สองบาสองบาทหายแพงกูตลาดแรงเถอะสองบาทหาไเนี่ ก็เพแยงกว่าตล่ละแผงนะซองมาซาบะนี่หนีเพียงงามนะเฮ็ดเพื่องนะเกี่ยไม่หนีเพียงงั้วนะซื้อ,อไล้เอา suya đồm anh bả. cái đồm ốc ánh sao. <cười> <cười> <cười>

ตลาดญ่รักแไปซื้อเจลเจสวยหันละเลี้ยวานะไปยางไปอีกกินจุ่มจีดบ่นวะแปดนายไม่บอกหานจุกันนะหาหลดใจก่อน สซนใส่ท้วงเหรอแม่มีแล้วเฮ็ดนะสื่อแบบมันถือแค่เฮ็ดช่วงนี้เฮ็ดเฮ็ดเข็มปปแต่เร็วไปรอเ่อรเนี่ยสื่อนะได้หิวก็ลงตุ้ตตว ซื้อเพีงเอกล่ะเอาห้วยกาเลือดแง่อย่างน่มีเนี่ยต่ำจแต่ไปไปซื้อเพีงเอกคิดดูเอออะไรข้าวุ้ง <c oughs> ไม่ถูกสายบอสจ้องเลย สอ0สองพันาบงามงามงามเนาะเมนโละเมนโมะเอาเอาบรายก่อนสองมัดอ่ะชาวรามีญาสิอาหารพันสิสอะมีบอลใส่เลยเนี่ยมันหลายเดี๋จ้าเงินไหนก่อนถ้าสื่อแล้วัดเเงิน เอาไปไว้รถก็บข้อกิน,นกพี่เนาะลาด,ด,ด,ดนนะลาดซืออนนนะ้อพออย่างไรขีมจับเกาะนะเออเมืองตลาดซ้ำเถื่อแหละวันนี้นะโซนขายเสื้อผ้าลาดจะได้เสื้อผ้าที่บอกเสือนก็บจะตลาดใหญ่ได้พี่น้อง เพ่องกับละลายเจไดบอมีตังเอาขอกินออกไปไว้นะเอาของกินออกไปไว้เมียนเพ่องพี่เนาะขอกินยังมม่แตกเนาะไม่เหี่ยอไปเลยสืพ้กคือมู้งหายแม่ก็เจียวสืมัเห็ดกีบเจียวเห็ดเพีองตอนแรลกไปไปเขาไปนะน่าจะไป ไันนีบอไปซื้อน้ำหอมบอกไปซื้อเครื่องใส่ไปนเนาะตอนแรงคนทั้งหลายตอนแรงตอนนี้มาสว่างบายอืสิไม้เอาหนักห <c ười> นุ่มหนุ่มแห่หลังอุบะเออป้อา ลัดเองได้ตัวนี้นานงาน,นี่ได้ส่งรอบเน่ <c oughs> ตัวท <c oughs> เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ตัวม้วนนะมีนาดสิบแปนะมันหาช่วงไงแบบนี้ได้นะกวกาเลยได้ เขืองเนาะบอกพราเซ็กซี่โทรดขอบอกขาซ้าี่น,นองร้ายอัโตกับบุมมากเนาะอันโตกีบกับบูมมาร์กแมนสไตล์กับบุมมากอยากใส่เสือธรรมดาตลาดตาสีงานอะไรละเดี๋ยงเสเอทำไได้ละ ความพันอยากเห็นเนี้ได้ที่เนาะเปิดหาน,น,าน,หนรออีกเจ้ามาเจ็บด่ะ <laughs> ว่าเอาอย่ทองใจไวปไปเอาโยรอหันไหนก่อนจะสื้ออีไมาสื่ออะไรรอสื้อน้ำหอมหอมเมอบอต้อก่เท่าไรเบอร์ <c oughs> ส่วน่าแบบเครื่องซ้ำอา่างพี่เนาะเครื่องซ้ำอ่างของคนยิงใส่เนาะเล็บสติ๊กหามลองแล,ล้วลองแล้วยมแมนด้เล็บสติ๊กก่อนท่าหนาได้แล้วยังกระติ๋ยวไายทงท่าไร

ไปดมมาบดาดเลี้ยน้ำพองบวเถกกินปะสอีกเป็าหัวส่วนจังค่ะสติกเสติกสติกสติกฮัลโหลก็จะห้ารอสึกคือะอ่าอเดี๋ยวอจ่างนี้เอะก็ เป็นเสือตอนนี้หล่อไปหมวดหล่อไปทัวร์แต่วแต่คนเหียบน่ามาขายหล่อซ่้สือหล่อเบิ้ง ย <c ười> เยอมาว่าจีบเงกว่าเบ้งแล้วหายไป <c ười> ล้วหายซื้อเครื่องใ้เาล้โอ้ยอยเบิ่งกันเอนนเอจอซ <c ười> ีบวตัวนี้เท่าไ,ไหรว่เท่าไหร่ะเท่าไหร่ <c ười> โอเคโอเคเหล่าอ่ีไล่ะงามอยู่ละสีเจ๋งๆเน่ตัวสสองร้อต้องเรืออาซีบัวม้เขอนุดถือน้ำเหลียองร้อยพวล่จงเงินนะจะอันนี้กัน เสือเจ้วเสิเบิ่งให้แบบแบบผ้าเมื่อแหงตอนนี้มันหอนใครจะจะบดึงเข้าไ้เนาะสื่ออะไรพี่แฟรแต่ฮะกล่องกลงงามบอกเ้าขอมากล่องกี่ลายสื่ออะไสื่อสามหลาดแมนอยากเบิ่งทโอ้ยโซ่ซรบอัพเปอร์แมนไอโฟนป่ะแล้วก็ได้ับเจด พระวัดโทรศัพท์แจกปาดปึงเสือเบิ่งแน่แม่ไว้ละสิบมากอยู่บ่ะสิ่งองมึได้สองหล่อยีันะพี่น้องตัวนึงนันดีพี่น้อยอีกตั้งหน้าเอองามอยู่บูมักกับกว่ยชิสัเองออกมึงอ่ะสื่อตาหาปันกี่สาฟะเออจัดไปโจ๊กอันนี้ทงเนี่ย อันยังเป็นอันยังมาพมเสียนเทไรนะสองพันสามเสียหาอะไรนะตามเสียสองเสียหาเอาซีดในที่ดีซีดำนะตัวเอาะเสียตัวเดียวซีสดลซีชมพูแล้วกันตัวซีพังอิ่วมซีดำกับซีชมพูยัง พี่นี่หนุ่มนรี้เหง่อเมื่อเด้อพี่น้องเด้อหอนแดดแหงสำแบบโวดแดดเลยนัดแดดเยอพอลุงตึงตรวจพักเือก็แม่อกันด้พี่น้องมานพอกันยุเอนแดดแหง อันนี้เนวา,า,ดอดอาวลัตลอหลอดซาอ้ยเวลาเต็มเยอะประมาณสามสามโดนี่นาง,งามแม่เป่งก็อที่อะลรพี่น้องแดดแห้งอนี้ปวดแดดเลยเก็บสอมาเถอะเอนาะสิโมงก,กับอันนี้สีเห็ดนนะสีเห็ดเจ้สวนเนี่ ไม่รู้แย่สวนกบแ่ข่าวพี่นอ้อกงแหลนแหงสํหรับคลิปนี้ก่ะถาว้สนิ่งเนี่ย้อพน่อกกันมากินหนาะเนาไปหลอดตลาดตอนบายบอ่ะแดดบอกกันมากินหนาเด้อ